กรมศิลปากร พระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพ.ศ. พุทธศักราช 2504 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 มาตรา ที่ 10 ครับ
1504ขอเบิ่งแหน่
จะพา ดูปราสาทบ้านปราสาท ก็อยู่ อำเภอ
กรุณาถอดรองเท้า
อุทุมพรพิสัย
ถอดเกิบ
จังหวัดศรีสะเกษ
คือเจ้าวาดองค์ใหญ่เนี่ย
กรุณาถอดรองเท้า แล้วก็เป็น
เอาเด้อ ถ้าไม่ถอดมีปัญหา
ปรางสมัยแต่ก่อนเนาะ
ถอดกัน โอ้ขอเส้นเอานะเอา
สามปราง
ขอเส้นเอาอะไรนี่ โอ้โหถอดรองเท้าก่อน อย่าใส่เข้ามา เราก็มาบูชาสตรีห้ามขึ้น เขาปิดไว้ทำไม
ก็ห้ามขึ้นไง
ขึ้นได้แต่ผู้หญิงห้ามขึ้น
ก็ เอาวางไว้
ก็ปิดอะไรไว้ อันนี้ตุ๊กแกนะ
ปราสาทบ้านปราสาทอำเภอ
อะไรนิ่ม
อุทุมพรหรืออำเภอห้วยทับทันก็ไม่รู้นะ จังหวัดศรีสะเกษมาถ่ายให้กับพวกเราได้ดูกัน ก็เดินทางออกมาจากวัดสระกำแพงใหญ่13 กิโล ก็ได้มาเจอเนี่ย วัด ปราสาทบ้านปราสาท ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เป็น ศิลาแลงล้อมรอบ อันนี้เป็นฐาน ตรงนี้เป็นพระอุโบสถของวัดอยู่ในวัด จะถ่ายให้กับพวกเราได้ดูกัน มีอยู่3ปราง อยู่3ปราง ซึ่งก็จะเป็น ทางอิฐ ก็ รู้สึกว่า เป็น โบราณสถานที่ เก่าแก่อีกที่หนึ่ง ของจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ติดกัน3ปราง แล้วก็ ไม่มี ป้ายบอกแต่กรมศิลป์นะ มาตรานั้นมาตรานี้แต่ว่าไม่มีป้ายบอกอันนี้ก็เป็น โบราณสถานอีกที่หนึ่ง ให้เราได้ดูกัน เป็นหิน นะฮะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นซุ้มประตูตรงนี้แต่ก่อน แต่ก็น่าจะพัง ก็จะเป็น บริเวณวัดนะครับ บริเวณวัด นี่เป็นอุโบสถ อุโบสถหลังใหม่นะ เนี่ย ปราสาทบ้านปราสาท ตั้งที่อยู่ที่วัดปราสาท ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทบ้านปราสาทมีลักษณะเป็นอาคารอิฐ ก่อด้วยอิฐ จำนวน3หลังตั้งหน้าหันไปทางทิศตะวันออกเรียงตามแนวทิศเหนือใต้บนฐานศิลาแลงเดียวกันองค์พระธาตุมีกำหนดกำแพงแก้ว ก่อด้วยศิลาแลงล้อมรอบ มีโคปุระ หรือซุ้มประตูอยู่ทางทิศตะวันออก ด้านทิศใต้มีห้อง ที่กำแพงนอกกำแพงทิศตะวันออกห่างออกไปประมาณ300 เมตรมีใบราย ก็คือ สระขนาดใหญ่ กำหนดอายุโบราณสถานราวพุทธศักราช พุทธศตวรรษที่ 16 17 องค์ปราสาทที่เห็นในปัจจุบันเป็นรูปลักษณะดัดแปลงในสมัยหลังซึ่งมีลักษณะเป็นธาตุตามแบบศิลปะลานช้างก่ออิฐ ถือปูนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพิ่มมุม เหนือธาตุเหนือเรือนธาตุมีลักษณะเป็นชั้นจำลองอาคาร
อ๋อ
ขนาดลดหลั่นซ้อนกันขึ้นไป องค์กลางมีประตูทางเข้าทางออกเฉพาะด้านหน้า อีก3ด้านก่อทึบเป็นประตูหลอก สำหรับองค์ด้านล่างทั้งสองหลังไม่มีประตู เข้าแต่จะก่อทึบเป็นประตูหลอกทั้ง4ด้าน การบูรณะดัดแปลงตัวปราสาทนี้ทำให้ปราสาทบ้านปราสาทมีลักษณะผิดแผกไปจากปราสาทหลังอื่นๆ กรมศิลปากรได้จัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินงานขุดแต่งเขียน แบบบูรณะโบราณสถานปราสาทบ้านปราสาทในปี งบประมาณพ.ศ. 2551 และดำเนินการบูรณะเสริมความมั่นคงระหว่างปี พ.ศ. 2555 ถึงพ.ศ. 2556 สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา เนี่ย เป็นอย่างนี้ที่เห็น ในบริเวณวัด นะครับก็ร่มเย็น ไปด้วยต้นไม้ นะครับ
ร่มเย็นโอ้เนี่ยศาลา ดูศาลาหลัง
โอ้ศาลาเรือนไทยก็สวยนะครับ สวย
ศาลาทองคำ มุก มีพญานาคพันรอบต้นโพ
เป็นศาลาเรือนไม้ ที่สวย นะครับข้างหลัง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าชมแล้วก็ติดตามนะครับ ก็ ขอยุติ การถ่าย ภาพให้กับพวกเรา ได้ยินได้ฟังแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ